ดูกระอานนท์ ก็พระอริยะผู้เจริญอินทรีย์แล้วเป็นอย่างไร ดูกระอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เกิดความชอบใจ ความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้น เพราะเห็นรูปด้วยจักษุ เธอถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งไม่ปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งไม่ปฏิกูลและปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมมีความสำคัญ ในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะวางเฉย เว้นเสียซึ่งสิ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองนั้น อยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ ก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะได้ เกิดความชอบใจ ความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้น เพราะได้ยินเสียงด้วยโสต เธอถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งไม่ปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งไม่ปฏิกูลและปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมมีความสำคัญ ในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะวางเฉย เว้นเสียซึ่งสิ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองนั้น อยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ ก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะได้ เกิดความชอบใจ ความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้น เพราะดมกลิ่นด้วยฆานะ เธอถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งไม่ปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งไม่ปฏิกูลและปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมมีความสำคัญ ในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะวางเฉย เว้นเสียซึ่งสิ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองนั้น อยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ ก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะได้ เกิดความชอบใจ ความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้น เพราะลิ้มรสด้วยชิวหา เธอถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งไม่ปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งไม่ปฏิกูลและปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมมีความสำคัญ ในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะวางเฉย เว้นเสียซึ่งสิ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองนั้น อยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ ก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะได้ เกิดความชอบใจ ความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้น เพราะถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย เธอถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญในสิ่งปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งไม่ปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งไม่ปฏิกูลและปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมมีความสำคัญ ในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะวางเฉย เว้นเสียซึ่งสิ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองนั้น อยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ ก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะได้ เกิดความชอบใจ ความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้น เพราะรู้ธรรมารมณ์ด้วยมโน เธอถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งไม่ปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่า เป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญ ในสิ่งทั้งไม่ปฏิกูลและปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมมีความสำคัญ ในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะวางเฉย เว้นเสียซึ่งสิ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองนั้น อยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะ ก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะได้ ดูกระอานนท์ อย่างนี้แหละ ชื่อว่าพระอริยะผู้เจริญอินทรีย์แล้ว